สบายดีสบายดีพี่น้องทักทายสบายดี เอฟ ซี เนาะหลังจากหายหนาหายตาไปเป็นปีนะพี่น้อง มันนี้สะออนมาใส่เบ็ดกับซูซาดีมเนาะ มากับซาดีมเบาปานเบาพ่วงพี่น้อง สุบนสิมาใส่เบ็ดมาใส่แถวหน้าเบาพ่วงเลยพี่น้องมึงนะหนานะ โอ้ ใส่เบ็ดใส่เบ็ดจ้ะพุงในเขาเลยพี่น้อง เบาปานก็ซาดีมทั้งหลังเนาะจ้า เขาก็กำลัง กำลังม่านบ่พี่น้องกำลังกำลังออกคู่ ผูกบ่พวงยางไปไกลแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ่พวงเราไปไกลแล้ว บ่พวงถ่าคอยแน่ ปลาบื้นบะ โอ้ยบรรยากาศดีแท้จ้า น้องป่าพี่น้อง
เยี่ยม ปลาคอน้อยบื้น
ดีปะคอ ใช่ ยัดอาทิมพี่ว่าเอาไว้ ใส่เบื้องปลาปลาบืนมา
มันบื้นขึ้นมาเลยน้องเรา
ป้านี่ป้านี่ก่อนให้สดีมา เอาใส่ของไว้ พี่น้อง ปลาปลาปลา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันลุ่มปลาแท้
อืม
การปลดเกลือไม่หาละ
ปวดโหลด ปาดบรรยากาศ กินน้ำโออิชินางแคบน้องด้วยเนาะพี่น้อง <laughs> โออิชิที่แปลว่าโออิชิจริงๆนะ ใส่ทางใด พี่น้องบ่พวงไปป้าข่อย พวง ตัวอยู่ใส่ พี่มาไปป้าข่อยเนาะบัดนี้เนาะว่าไงพี่น้อง มันในขาวถ้ามีแกเริ่ม เริ่มจะแก่แล้วจ้า อยู่ใส่ พวก อู้ ไปบ่ให้สุกให้เสียง เบิ่งหน้าพี่มาดำเลยพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้อง เขากำลังงาม ไปไปหาปลาพวง ไปหาปลาพวงก่อนพี่น้อง ใส่ได้จักหลังแล้ว
หกเรีย
พี่มาใส่ไก่เนี่ย
หกเรีย
บัดยามบัดยามยามแล้วสีสีขานมาพี่น้องเอ้ย
ไป ยาน้ำซึมดีบ่ก็มาบ่
เชื่อกันดีว่าใส่ทั้งแคบมัน
อยู่น่ะบ่มีเนาะ ต้องใส่แป้น่ะ
เป็นตาอยู่บ่เนาะจ้าเนาะ
เดือนตัวเนาะ
บรรยากาศคือดีแท้วะ บรรยากาศคือดีแท้จ้า ตะเวนตกดินแล้ว
นี่ตกอะซึ่งปานไปหัวใจนะ
พูนจุบนจุบน มีน้องพวกอยากได้ดอกบัว <laughs> อยากได้ดอกบัว เออ พวกน้ำเลิกอยู่นี่นะ
บ่เลิกปานใดเดี๋ยวเที่ยง
เอาเอาดอกเอาการบัวได้ปะ
บ่ไม่ออก
<laughs> ให้เป็นหน้าที่บ่พวงเนาะ <laughs> ถ้าอ่อนสิใส่อ่อนสิลองใส่อยู่สองหลัง ว่ามันสิได้อยู่บ่เนาะบ่เคยใส่เบ็ดจักเถื่อมีแต่มามันสิเบิ่นก็มายาม มีแต่สิเบิ่นใส่ให้บ่พวงใส่ก่อนให้เพิ่นจงไว้ให้อ่อนจักสองหลังก็พอนะพี่น้อง อุ้ยอยากได้ดอกบัว เอาดอกนั่นดอกนั่นดอกนั่นเขาตีนแยะผู้บ่าวจินตีนยันลงน้องนะ บ่พวงพี่ไปได้เลยเถอะ มาก็สู้อันเสาดีมเสาดีมส่วน ก็เลยมาในเพิ่นจ้า โอ้บูอีกแล้วว่าสิไปลงน้ำเพิ่นได้เนาะ มีแต่หมองมีน้ำ ทางนี้ภาษีบ่ได้ใส่อันนั้นมา อ่อนบ่ได้ใส่อัน เกือบโบกมาเด้ ไปใส่เกือบโบกแล้วพร้อมลุยอยู่เนาะ
บุไปเบิด
บ่พวงซอยซอยทางแถวแคมๆได้บ่
เอิ้นบอล บ่มีบอลเทียมเนาะ
ซูมซูม เฮาเข้าไปน้ำเพิ่นบ่ได้เฮาต้องซูมอ่ะ สูบเลย
เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปเหรอ
บ่พวงบ่พวงแปลกใจถ้าออนคือถ่ายคลิปบ่เห็นถ่ายคลิปโดนแล้ว ถ่าย เอฟ ซี บงกรยาย เอฟ ซี กินฮอด เอฟ ซี ว่าโอ้ยไปกินฮอดเจ้าเนาะ <laughs> บ่มีแนวเฮ็ดพี่น้องอยู่บ้านนะ ลองเฮ็ดคลิปลงอีกก่อนเนาะ มาบ่พวก
ใช่ใช่เลย
ทางนั้นทางนี้เบิดแล้วบ่ แล้วได้พี่สิไปไกลท่ะ ได้เบิ่งกับเท่านี้ บ่มีน้ำอ่ะ
ความปวดใส่
มีน้ำบ่ โอ้ย
ความปวดใส่นะให้ใส่แบบสี่หาล้าน มันซ้ำแล้ว
ปาดบรรยากาศยามเกี่ยวข้าวพี่น้องสีแรงๆลงมาเนาะตะเวนตกดินเรียบร้อย พูนสุสดีมอยู่ทางพุ่น เนี่ยกันไซก็สุสดีมเนาะ บ่พวงก็อยู่พูนพี่น้องเอ้ยย่างก็ย่างบ่ทัน เห็นว่าก็ได้ จำใจต้องย่างนำเพิ่น พา มาลดทุนซะว่ามาลดทุนบ่ สดีมวะพาสอนมาลดทุน พี่น้องสสอนสิรอดจิบ่ มันเมื่อยแล้วนี่น่ะ ซื้อพอนั่นหัวโคมก็บ่เอามาเดี๋ยวใส่โทรศัพท์
หัวโคมผัดเอาไว้อยู่เที่ยงก็คิดว่าใช้ทง
คิดว่าพายมานี่ดังนักนี่มันบ่มีหัวโคมพี่น้องเอ้ยอุ๊ย
เอาให้
ตายละ ขาอ่อนขาเปียแล้วเด้อ ผู้บ่พวงอยู่ใส่อีกแล้ว ยังไผ่บ่ปานนะเดียว สู้ๆนะ จนคำ เออ คำแล้วพี่น้อง
บ่ไปนะเถอะห้ามใส่กันนี่แหละ
ใช่ ใส่มะพร้าวใส่ ขอเบิ่งน้ำนะ
ใส่เสียบปุ๊บเลยใช่ป่ะ
ดีกันเดือนหรอ
อืม เอาใส่เงี้ยคำแล้ว
โอ้ขี้เงาะบดยามได้เนาะ
อืม
ปักลงนี่ อู้เหลือหลายอันนี้นะ
อืม
ใส่หมองละสองลังบ่ได้บ่
อืม ได้แล้ว
อุ้ยที่พวงพวงนี่นะพวงใส่แล้ว นี่นี่ใส่แล้ว
ป้า
ป้าก็เอาแล้วเนาะพี่น้องดังบัวบัวอยู่ ใส่เบิ่งวิธีใส่ดู
ใช่
วู
แบบนี้
ยังหาหมองอยู่ <laughs> เบิ่งพี่น้องน้ำบ่บวงมือแห้งดิ เอาเอา
ดู
เอา เอาใหม่ฮักได้
ใช่กันได้ไหมนี่
นี่บ่ ใช่แล้วนะที่เป็นเพีย
ใช้ได้มันเสียบลงบ่ได้ ก็จะเอาเฮ็ดอันนี้อีหยัง
อะไร
ดีที่มั่ง
เทป ที่มาเอ้ยไทยนั่นเด้
ใช่อยู่วะ ทำมาละ
บ่พวงใส่พี่น้อง เหลือจากลังปะเนี่ย
เออก็เลย
เหลือบ่สิบลัง
โอ้ เรามาสามสิบ
เรียกกระเจ้ากระใส่บ่
อ่ะ
เด้ มึงบ่พวงใส่เด้อ มีคนมาใส่คือกันได้อล่ะพี่น้อง พี่สีลงเสียบลงเลิกบ่
เตะ
ไปใส่ไป ไปไหนก็มีคนล่ะก็เจ้าอยู่กิน อ๋อเด้ เด้
ฮะ
เด้
ไป มาพี่ห่าง เราเลยเอาคำ
ซอยหักโตเจ้าของ
ขึ้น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 
ขึ้นได้ป่ะ มันไปน่ะลุงโผบ่ หรือว่าจอย ก็จำมาใส่ด้วยกัน
สองใจเธอ
ไปพี่น้องอย่างอย่างผมก็ขาดเรียน ไปกันเด้อ วันเด้อ ไปไปขั้นได้
ซื้อไปเลย
ใช่นี่ แม่นมันบ่ตันบ่
เด้
อย่างอ่อนก็ค่ะใส่จนคำพี่น้องใส่หดทะเลแล้วซับ ยังไรยังจะขั้นท้องดิน
นั่นหา เขาก็แบบว่าให้เมียเขา
เมื่อย คำละ
เขาจะใช้หนังงามนี่เป็นงอยเป็นงอย
ไปเมื่อยแล้วนี่
ต้นฝาค่ะงามกันนะคะ
ตายละ จ้า ทั้งนี้บ่
ฮะ ฮะ ของห้ามเยอะจ้ะ
ปาน เที่ยงไปดิมเนี่ย <laughs> ไปจะทิ้งแห้งเลย
ฮะ เอาสู้ไป
โอ้ย <laughs> จวดถาจะจวดเขา
ใส่แค่ล้างเลย
ดีมพี่ข้างหลังตัวนั้นเดียว ทางหลัง <laughs> ทางหลัง มาปานไปบ้านแล้ว ปานอย่าแลน บอกว่าอย่าแลนแห้งแลน ลอยเลยได้พี่น้องไปเมื่อละ
ใช่ป่ะ
เอานะพี่น้อง
น้องอันนี้นะ
ฮะบ่ใส่เรื่องมันก็จะ
มันก็จะเอาเฮ็ดน้องอันนี้
หมอเที่ยงแล้ว
เรียกมาดูเรียกตัวเนี้ยมันก็คือเดียวกัน
นะ
หามาจ้าไป
มันนี่ไทยให้จังโมเขายามนะ
บ่ ก็จิไปทาย
พูนเที่ยงกันอยู่
บ่บ่ถ้าตามแล้วเห็นไปทายได้หน้าเงียบกินกันสิใส่ให้ใส่อะไร
เบ็ดเออดังเบ็ดยังหลายนะบ่พวกยังจะยังหลายอยู่
โยใส่อยู่สิบสองสิบสามหลัง
แต่จักหลัง
มาช่วยทายให้
แต่จักหลัง
ฮะ
บ่บ่บ่
ใช่ละ
จักหลัง
ได้ยี่สิบสองบ่
สิบสองหลัง
นี่นี่ยี่สิบสามใส่เบสสิบห้าใส่เท่าหา
โอ้ยมาหันใจบ่ออกแถวนี้นะ
บ่บ่ห้าสิใส่
โอ้ยที่มาเยี่ยมมาเยี่ยมหัวเจ้าบอกเขาคูเมื่อเลย
อันนี้ เด็กสะดีมพี่น้อง เด็ก ที่เพิ่นนอนนอนสวนได้ อ่ะนอนสวนเลยบ่งดอน นอนสวนเลย
อันนี้ได้กระจอกได้ว่ามีอยู่นะ
กระจอกบ่ เด้จอก ปะกระตุก อยู่ไห้อยู่หน้าฮะก็ต้องประดิษฐ์ใส่แล้วเนาะ บ่พวงเมื่อยแล้วบ่พวงยอมแพ้แล้วมีแต่สะดินกระเป๋าปานไป
ทุกกันได้บ่ อยู่ กำลังดูว่าตอนนั้น
ถาย่ามพี่น้องบัดนี้นะอ้อนว่าสิใส่บ่ได้ใส่ซ้ำห้าหมองใส่ยังยากนะ บ่พวงก็ใส่ได้สิบสองหนึ่ง สิบสองหลัง
ปากกระตุกตัวนี้
มีแต่ถายามนะพี่น้องเฮายามจะเถื่อ
หืม จากแล้วพังเบิงแล้วมันมีส่งอยู่อ่ะ
เธอเดียวมา
มีส่งมีส่ง
หรือสอง
แล้วแต่
ตอนนี้บ่ฮู้ว่าจักโมง พี่น้องตอนนี้ หลังจากใส่เบ็ดแหละอ่อนบริษัทดอกอ่อนยางตามหลังเขาสิ
มันหลุนกันไฟผ่านใดสีมาน
<laughs> มันบอลใส่ยาก ฮะ
ผ่านใดสีมาน
อะไรจะมาอุ้ยอ่อนถ้าตามพันพวกนะค่าลอย
ว่าผ่านพวงว่าผ่านดี
<laughs> ยางบ่ท่านเพิ่น
มันบ่ผิดโยคำเนาะ
เพิ่นยางไวๆนะพี่น้องเอ้ย
ค่ะเบิ่งได้สะดีมก็ซุ่มอ่อน
เบิ่งโลดน้ำหนักมันสิลงจากโลสิบโลจ้ะ
คำเนาะ
บ่หอดอ่ะ
นั่งขาพี่น้อง บ่พวก
เราเด็กบ้านบ้านเราเด็ก
สวัสดีม
เลี้ยงวัว
นางถายามเบ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
สวัสดีพี่น้อง มาลุ้นกันว่าสะดีมก็สะอ่อนนะไฟสีมานสวัสดี
จักปีละปีหนึ่งละ
เอามานะ
นางถาบ่ป้านสิปิ้งลูกซีนบ่เออสิปิ้งให้กินบ่โอ้
อ่ะ
กินคนเดียว
เอามาแบบอะไร
อยู่กับสหาย สหายจักโตวะ
อันนั้นน่ะ
มันได้ไปเอาใหม่นะคะเอาใหม่มาพา
ใช่ไหม
หวยใบไม้พาหวย
พูนใหม่นะ
เออหู
เอาเสียบเอาหันเด
หูอยู่เออ
มาแข่งกันโหลดบ่าอันผ่านพวงกับผ่านปาน
ผ่านเทียบดีมันคนใจ อันนั้นพวกมันคนใจ
<laughs> ถาลุ่นถาลุ่น ถาลุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไผสิได้เด้อ พวงมาปานไม่ให้กิน
นี่เรียกพี่เสียงก่อน ทำห้ามท่อมเอา
นี่ตัวสีขาวอ่ะ
เอาแดงหัวข่อย
ไปเลี้ยงตี
โอ
หัวข่อยไป้ได้ วันมันหูจักขวมหูจักขวมนะหนาคือจะอ่อนอยู่เนาะ ฮะ
เอะเอะอโบ
อ่อนจับตัวสีแดงมันเสียใจอยู่อะ
บ่
จับมันดูมันจะกับอีตัวนั่นแน่
บ่ถือกับตา บ่เป็นตาแพง บ่เป็นตาแพงคืออีหลาบักหลาเนาะ
โอ้ยน่ะโอ้ยตัวอีตัวน่ะ
โอ้ยปิจิว
ฮะ หาเถอะ
มันมีสีแล้วซ้ำนี่นะ
หาเถอะ
มีสีแล้วดิซ้ำนี่
จักแล้วหาเถอะเลยเนี่ยได้หา หนึ่งสองสาม
นางถานางถาจ้านางถายาม เบ็ดกบเนาะ นี่คือนี่คือเฮือนหน่อยสะดีม
เพื่อนหอ เพื่อนหอรอรัก
เฮือนหอสะดีม เฮือนหอรอรักแล้วก็มีอัน เออย่างย่าม
นี่บริการ
อุ้ยมีแต่ย่ามขึ้นแต่กระดูกแต่ว่าย่างเมีย
ลูกมัน
จ้าทำครับ
นี่นี่เห็นบ่เพื่อนนี่
จ้า
เออ
บ่นี่เห็นอะไร
จ้า เนี่ยบ่มีมือติมิดอยู่ตัว
เบิ่งนี่ถ่ายเบิ่งอ่ะ
บ่บ่บ่อยากนั่งอูกันนะ
เฮ้ย
ต้องไปปิ่งอีกไหมคะ
เป็นจุง
ไม่แสบ
อ๋อ
ไม่เสร็จ
แสบอยู่เพียได้ลูกชิ้น
ไม่ไหวเติมพลังนะลงไปยางเลาะ
ห้ามตัวสิกินเขา
ลงไปยางเลาะเบิ่ง
บ่บอกมึงอ่ะ มึงน่ะไม่ได้เบิดหาบอก
ว่าลูกชิ้นนั่งเหรอ
อืม
หาไปปิ้งดิ
หาบอกอืม
เรื่องอัปโหลดนั่นได้เหรอวะ
บักซูมคนอื่นให้คนอื่นซูมลองดู
เนาะ ให้รอ
พี่น้อง โอ้ยบอกว่ายังไฟมาดูไฟมันมีไปยามเบ็ด เนาะตอนนี้ บ่มีไฟมืดมืดไฟกับไฟหัวเดียวนั่นบ่ผวกนี่แหละยางข้างเปิ้น เฮาเห็นมีของ ถ้าสิถือเอาอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้โห
เดี๋ยวพามาเอานะ
มันได้ก่อน
ได้ก่อน หัวลมออกพี่น้องลมโวยๆหนาวเลยเด้อบัดนี้ ตื้อ มือตื้อตื้อมือตื้อตื้อ
แขนยังสูงนะแขนสีเดือนอยู่เลยนะ
ถือยงเขานะ <laughs> สอดซองมือของอันซุสดีม อ่อนกับอุ้ยเสียงเพียตุ้มเลยนะป่าบะ ป่าหรือกบ
ต้นน้อย
เนาะพอแล้วล้างทำอิฐ
ล้างน้ำอีกก็ถือเลยพี่น้อง
ใส่ใส่เปิดเปิดอันนี้ออกด้วย
อืม
เปิดออกด้วยเปิดนี่ออก
อืม
นี่พี่น้อง
ถือแล้วประมาณอะไร
กบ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 
กบหน่อย
กบหน่อยห้ามบุเอาพี่มาใส่
อืม
ถือเบสไปเลยบะ
อืม เฮ้ยล้างเดียวกับมันแล้ว
มาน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 
ล้าง
ใช่เบิ่ง
รูดไว้เยอะ
เบิ่งเบิ่ง ป้าพี่น้องอ้วนเดียน
ขี้กันเดียน
ดีกันเดียน
อืม
มันมันเด้อ
ขี้เดียนไง
เดี๋ยวอ่ะ นี่พี่น้องได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ล้างที่หนึ่งกับมันเลยเนาะ
ไปทางไหนวะเนี่ยอยู่ วู้
เขาเหี่ยวซะแล้วมา ยีไก่เหรอ ได้แล้วป้ายมันนี่ล้างที่
ไปไปพี่น้อง ไปทางไหน ล้างแหลกแหกมัน เกลือคนมันหากินมันเนาะ
อืม ล้างที่หนึ่งพอหักขามัน อ่ะ จับไป
จับไปเลยมา
อืม
แบบนี้เลยเหรอ
มาเนี่ยเนาะคนใส่เป็น ควานใส่ล้างที่สองบัวมาเนาะ
ล้างที่สามอ่ะเนี่ย
เออ
ล้างที่สามผ่านไป มันพี่กินนะ
ร้อน กระปู
กระปูกิน ล้างที่สาม บ่ได้พี่น้อง ล้างที่สองนะบ่พวงสิบบาทหนึ่งเฮ็ดฮัก ต่อหลังที่สี่หลังที่สี่ <laughs> ดีใจมากในตัวแรก <laughs> มาหลังสองหลังสามมาก็เห็นอีกแล้ว
มันเป็นหน่อยละ อยู่กับหน่อยว่าใช่ ลงบนไฟมันดี เอาไปที
บ่ถืออีกแล้ว นี่นี่ทางนี้นะ ได้ สาม สามลบสอง บปานได้เศร้า ลบเศร้า เบิดละ ก็ไปนั่งบ่ได้ทางนั้นน่ะ มันมีหนาม
ทางพาเขาเลยนะ
กัน แม่นี่นะ
ลาเที่ยวเขี้ยมพี่
เมากระโหลด มันไปข้างหน้าอยู่บ่เท่านั้นน่ะ
บ่ได้มี กูแล้วบอลเขาออกไป
วู้ มึงแน่
กูบอลกันมาน่ะ
บ่เมากระโหลดทางนี้นะ โอ้ย พี่น้อง นี่ สภาพ เมื่อย เมื่อยเลย ตัวเดียว ตัวเดียวเอาตอด เดี๋ยวไปเบิ่งของซูซาดีมเนาะว่าแต่จักโตเนาะ โมมันแล้วแบบผ่านผวงนะมันแต่ล้างแหลกแล้วบ่ได้เลย พี่น้อง อ่อนขึ้นมาแล้วบ่ไหว
ตัวเดียว
ย่ามเบิดสิบสองลังบ่จำนอกบ่ ประมาณสิบลังอ่ะพี่น้อง ได้ตัวได้ลังแหลกแล้วก็ยามต่อไปก็บ่ได้เลยนี่ถ้าเบิ่งผลงานซุสดีมันจะเป็นสิได้จักโตเนาะ บ่ผวงพาดีใจแต่ลังเท่าอีกกันนั่นแหละ
ครบหน่อยครับ
<laughs> ได้แต่ตัวเดียวมันก็บ่พอปนปนปนชนะมาหลายได้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งผลงานซุสดีมเนาะนอนถาในอูแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ขี้ดินก็ลมเครื่องคาอุตส่าห์ว่าสิบ่ลงขี้ต้ม ถ้าเบิ่งของสดีมเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องของสะอ่อน
เบิ่งในกว่าหุ่นของสะอ่อนนะ
ของสะอ่อน
เนี่ยเสียงเสีย
สองนิ้วอันนี้เด้
ดีคนเดียว
สี่นิ้ว
ก็พุ่นดีก็
ก็หุ่นดีคือสะอ่อนเนาะหุ่นดีนะ
ผู้สาวมันคือบ่อ้วนคือข่อยซะ
ห้ามปลด
นี่กบของสดีม
หาขาแล้วก็ปลดใส่
ได้คนละโตซะเรียกว่าซูซี
โอ้หาใส่ได้
มันแย่เนี่ยเนี่ยเป็นเฮ็ดได้เนี่ย
ได้บ่หาใส่ได้
ไปสิไปนำ
ให้พวกอันนี้เลยเนี่ยไปออกได้แน่
เอ้ยป่าไป
โอ้ได้เพียพุทธนะพุทธอันนี้
พี่น้อง ตอนนี้อ่อนก็มาแต่ยานบะห่วงใส่เบ็ดป่าอีกแต่ว่าบ่ได้จักลังเลยเนาะสรุปแล้วผลงานมื้อนี้เฮาได้ แต่กบสองกบสองโตแต่เช้าดียังไปหนีอยู่แต่ว่าออนบ่มีวีแววดอกพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ถือว่าบ่มานเนาะ ตอนนี้กำลังถายิ้มขึ้นมาแล้วก็สิเมื่อพี่น้องแบตก็สิเบิดแล้วเนาะตอนนี้ ไว้พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเอาแน่เด้อเพราะว่าหึงแล้วบ่ได้เฮ็ดเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องแบตสิเบิดแล้วบ๊ายบาย